สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์เมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่าขอโทษนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้หลุดทั้งในรอบลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ ในช่องทาง YouTube เนี่ยแนวทางที่ผมลงเนี่ยไม่มานะครับมาแต่ว่ามาแบบไม่มาตัวเด่นเหมือนอย่างนิคิเนี่ยก็มาสายรูดนะครับแต่สายเจาะไม่มาเนาะนะครับผม ไม่เหมือนในกลุ่มนะครับเมื่อวานเมื่อวานนี้ในกลุ่มเนี่ย นับตั้งแต่ นั่นแหละครับตั้งแต่ช่วงเช้ามารู้สึกแบบ แนวทางมาแต่ปังๆนะครับมามาเกือบทุกบินประมาณนี้นะครับสำหรับ พี่ๆสมาสมาชิกในกลุ่มก็น่าจะรับรู้ได้นะครับเมื่อวานนี้นะครับถือว่าปังมากๆนะครับมาเกือบทุกบินเลย นะครับแต่ว่าในช่องทาง YouTube ของเรานะครับเนาะมาแบบ กระปิดกระปอยนะครับมาไม่เต็มที่นะครับมาแค่ตัวเด่นบางทีตัวเจาะไม่มานะครับน้องว่าเมื่อวานนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับนะครับในลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันที่ยี่สิบสี่เนาะ วันนี้ขอให้มานะครับขอให้มาตรงๆก็แล้วกัน เด่นนะครับผม เด่นผมให้ไปที่สามกับ เก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า สามศูนย์ สามสี่ สามห้านะครับ สามตัวนะครับผมสามเก้าศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับผม หวยลาวสตาร์เนาะ บ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับสี่ทุ่มตรง ให้เด่นไปที่เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด นะครับ สามตัวนะครับเก้าห้าสองนะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ พี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ